สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาหน่อยแน่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ เมื่อกี้เปิดคลิปมีเสียงน้องแมว <laughs> น้องมัฟฟินนะคะ มาลองทักทาย พี่ๆชาวลัคนาราศีกุมด้วยนะคะ วันนี้เป็นดวงความรัก ของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เป็นดวงรวมนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวกุมปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างนะคะ ขอให้กลับมาเริ่มต้นทำงานอย่างแฮปปี้อย่างมีความสุขนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มาดูพลังงานของชาวกุมกันดีกว่าค่ะ ใบแรกนะคะ Life is enchanting ว้าว พลังงานใบแรกถือว่าดีนะคะ ชาวกุม เอ่อ คุณดูแฮปปี้ คุณดีมี คุณดูมีความสุขมากขึ้นนะคะ คุณดูแบบ ดูมีเสน่ห์ ดูมีออร่ามากขึ้น คุณเหมือนกับ enjoy กับการทำงานนะคะ ในช่วงเดือนแรกของปี หกแปด นะคะ บางคนซื้อของมาฝากเพื่อน บางคนก็ มีได้รับของฝากจากเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ enjoy eating กันมากๆ <laughs> บางคนยังมีควันหลงนะคะ เกี่ยวกับปาร์ตี้งานเลี้ยงสังสรรค์อะไรบางอย่างอยู่นะคะ บางคนก็ยังมีเพื่อนแวะเวียนมาหาอยู่นะคะ เอ่อ every day is full of colorful delights if you look for them นะคะ เหมือนกับไพ่บอกว่าจริงๆแล้วทุกๆวันนะคะ ก็ยังเต็มไปด้วย เอ่อ ช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ ถ้าคุณเนี่ยจะสามารถที่จะเห็นถึงความสุขเล็กๆน้อยๆมากมายหลายอย่างที่เข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ หรือยังอยู่ในชีวิตของคุณก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานของชาวกุมนะคะ ความรักของคุณในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นลักษณะของ เอ่อพยายามที่จะใส่ใจ พยายามที่จะดูแลซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ เราอาจจะดูแลรักสวยรักงามนะคะ ทำตัวให้ดูหล่อดูเท่ดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ เอ่อ ไม่ใช่ว่า เออ เราอาจจะเป็นแฟนกันมานาน รักกันมานานอยู่ด้วยกันแล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ ช่วงนี้กุมลุกขึ้นมาประณีตพิถีพิถันนะคะ ในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ การเอาใจใส่คนรักของคุณมากขึ้นนะคะ มาดูกันต่อนะคะ เอ่อ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ตรงนี้เป็นดวงรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้ เพราะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์ฟันธงไม่ได้นะ บางคนเขียนถามมาว่า เอ่อ จะเป็นคู่กันไหม จะอะไรยังไงไหมนะคะ เป็น เป็นดวงรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์มาได้ค่ะ เอ่อ N H O I N A หน่อยแน่นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปค่ะ พลังงานของคุณ นะคะ Smile at Life อื ยิ้มรับได้นะคะสำหรับความกดดัน ยิ้มรับได้สำหรับอะไรที่มันท้าทาย <laughs> นะคะ ดูสิ กุมแข็งแรงขึ้นมากๆแล้วนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะนะคะ ตอนนี้นี่คือเหมือนกับแข็งแรงมากขึ้นนะคะ อะไรที่เคยเป็นงานยากสำหรับเรานะคะ คุณเจอมาเยอะแล้วนะคะ คุณเอาอยู่กับมันแล้วนะคะ คุณทำด้วยประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่างานที่อาจจะยากสำหรับคนอื่นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเลยสำหรับคุณแล้วนะคะ ชาว ชาวกุมภ์นะคะ Sometimes you just have to hang around until the right moment comes นะคะ เออ มันเป็นพลังงานความรักของ การแบบ คอย support กัน คอยช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนกับ คุณคอยดูนะคะว่าเขามีอะไรที่ขาดเหลือหรือเปล่า แล้วคุณจะเข้าไปเสริมนะคะ หรือเข้าไปช่วยเวลาที่เขามีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ พลังงานความรักของชาวกุมภ์นะคะ ทีนี้มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณสองคนอาจจะเป็นแฟนกันแล้วนะคะ คอยดูแลช่วยเหลือกัน แต่ก็ยังปล่อยให้เขามีเวลาส่วนตัวนะคะ ได้เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณอาจจะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ หรือเขาอาจจะไปปาร์ตี้กับเพื่อนเยอะมาก ติดเพื่อนเยอะมากนะคะ แต่คุณก็เหมือนกับเข้าใจมากขึ้น อดทนรอคอยได้นะคะ ดูสิ มันเป็นไพ่ของแฮงค์เลยนะคะ Hang girl Hang boy นะคะ <laughs> หรือเป็นลักษณะของถ้าเกิดคุณยังเป็นคนโสดอยู่นะคะ คุณอาจจะเหมือนกับ รอจังหวะ รอเวลานะคะ คุยกันแบบเพื่อน คุยแบบคนที่หวังดีกันไปก่อนนะคะ จนกว่า right moment น่ะนะคะ จนกว่ามันเป็นจังหวะที่ถูกต้อง เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่คุณจะเข้าไปชาร์จ เอ้ย ไม่ใช่ เอ่อ ที่คุณจะเข้าไปเหมือนกับว่า ทำความรู้จักเขานะคะ ทำให้เขารู้ความในใจของคุณมากขึ้นนะคะ ชาวกลุ่มที่โสดนะคะ ตอนนี้อาจจะเหมือนกับแฮปปี้ดีต่อกันนะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มีความเป็นเพื่อนเป็นเจ้านายลูกน้องนะคะ หรือเป็นคนที่ใกล้ชิดกัน หรือเป็น เอ่อ คนที่เข้ามาพูดคุยกันเป็นประจำสม่ำเสมอก็ได้นะคะ เป็นรักออนไลน์ที่มาคุยกันเป็นประจำสม่ำเสมอแบบรอเวลาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้นะคะสำหรับคนโสด แต่ถ้าคนที่มีคู่แล้วอาจารย์ว่ามันเป็นความรักที่เหมือนกับตอนเนี้ยพยายามแบบให้มันหลวมๆนะคะ ไม่ใช่เหมือนกับไม่ให้ต่างฝ่ายต่างมีพื้นที่ส่วนตัวเลยนะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ ปรับตัวเข้ากันได้มากขึ้น มาดูกันต่อค่ะกับไพ่ Happy Things นะคะ Night Lighting ค่ะ อืม คุณสองคนอาจจะช่วงกลางวันนี่งานยุ่งมากๆหรือเปล่านะคะ บางทีอาจจะกว่าจะได้คุยกันได้มามีโมเมนต์ทำอะไรร่วมกันก็อาจจะเป็นช่วงที่ค่ำแล้วนะคะ หรือค่อนข้างดึกแล้วก็ได้นะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่มีคุณภาพต่อกันนะคะ หรือ เอ่อ เป็นลักษณะของ คอยดูแลเลี้ยงดูลูกร่วมกันนะคะ สัตว์เลี้ยงร่วมกันในช่วงเวลาของกลางคืนนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ หลังเลิกงานก็ได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของความรักทางไกลที่ ทุกเย็นย่ำค่ำคืนเนี่ยต้องมาคุยกันนะคะ มีเรื่องเมาท์มอยกันนะคะ เปิดคอมรอแล้วนะคะ รอวิดีโอคอลมานะคะ แนะนำให้เขารู้จักหมดเลย เรามีหมาชื่อบุ๊กบิ๊กนะคะ มีแมวชื่อมุ้งมิ้ง <laughs> นะคะ นะ หรือบางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีลูกตรงนี้มา มาให้ดูด้วยนะ ว่าคนนี้เป็นเพื่อนนะ แต่ไม่กล้าบอกคนพิเศษหรือเปล่านะคะ สำหรับคนโสด ยังดูดูรีรีรอรอท่าทีกันอยู่ มาดูกันต่อค่ะ อิดอะไรอะ Tickles นะคะ Tickle นี่เป็นแบบจักรจี้หรือเปล่า ใช่ไหม <laughs> มันเป็นความรู้สึกกระเช้ากระเซาเย้าแหย่นะคะ ความรักระหว่างคนสองคนเนี่ย กระเซาเย้าแหย่แซวกันไปแซวกันมานะคะ ดูเหมือนกับมันมี happy time ร่วมกันจริงๆนะคะ มี moment ของการดูแลซึ่งกันและกัน การสร้างอารมณ์ขันซึ่งกันและกันให้ได้หัวเราะนะคะ หรือทำอะไรร่วมกันในครอบครัวมากขึ้นนะคะ กรณีที่คุณแต่งงานแล้วนะ หรือถ้าเกิดเป็นความรักของคนโสดก็คือเหมือนกับว่าอาจจะมีการแซว มีการแบบ ทำอีกฝ่ายหนึ่งหัวเราะนะคะ แกล้งทำตัวตลกอะไรบางอย่างนะคะ ให้ดู อ่า นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนกับความสัมพันธ์ดูแบบ มันมีความสดใสจริงๆนะคะ colorful จริงๆนะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันนะคะ มีไพ่ของ The Moon ค่ะ มีไพ่ของเก้าถ้วยค่ะ แล้วก็ Chariot นะคะ Chariot เป็นพลังงานชาวลัคนาราศีกรกฎก็ได้นะคะ Moon The Moon พลังงานชาวลัคนาราศีมีนนะคะ หนึ่งดาบค่ะ สองเหรียญค่ะ มีไพ่ของเดธนะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ สองดาบนะคะ ว้าว The Sun ค่ะ มีไพ่ของสี่ถ้วยค่ะ อัศวินเหรียญนะคะ มีพลังงานชาวลัคนาราศีธาตุดินค่ะ มังกรพฤษภแล้วก็กันเข้ามาด้วย จบด้วยไพ่ของ เอ่อ The Emperor นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ มาดูพลังงานของชาวกุมกันนะคะ เรื่องราวตรงนี้นะ จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ย The Moon ขึ้นมานะคะ มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างอยู่นะคะ บางคนเป็นความรักทางไกล มีความคิดถึงกันมากๆนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะไม่เข้าใจหรือไม่พอใจกันแต่เก็บความรู้สึกเอาไว้นะคะ ในเดือนมกราคมเนี่ยมันเหมือนกับปัญหาที่คุณเผชิญอยู่เนี่ย คุณสองคนจะต้องมาค้นหาคำตอบร่วมกัน ค้นหาทางเลือก ค้นหาทางออกที่ดีร่วมกันนะคะ สำหรับคนที่อาจจะทำงานหนักไม่มีเวลาให้กันหรือเป็นความรักทางไกลเนี่ย เหมือนกับอาจจะเหมือนกับว่าพยายามที่จะให้ความสำคัญในการที่จะมีโมเมนต์ของความสม่ำเสมอในการพูดคุยนะคะ ในการที่มาดูแลใส่ใจความรู้สึกของกันและกันมากขึ้นนะคะ หรือเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ที่เหมือนกับว่ามันไม่ชัดเจนสักทีนึงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ หรือทางออกของปัญหาอะไรบางอย่างที่ เอ่อ อาจจะเหมือนกับมันเป็นประเด็นมันเป็นปัญหานะคะ จะต้องจัดการเคลียร์ให้มันจบสิ้นไปนะคะ หนึ่งดาบ สองเหรียญเดทนะคะ น่าจะมีการเคลียร์ปัญหาหรือแก้ปัญหาอะไรบางอย่างร่วมกันระหว่างคนสองคนนะคะ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณเนี่ย มันเหมือนกับมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยอาจารย์ว่า คือคุณก็อาจจะอยู่ในมุมของคุณ เขาก็อาจจะอยู่ในมุมของเขานะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าอาจจะยังมาพบกันครึ่งทางไม่ได้ แต่เหมือนกับด้วยความรักที่คุณมีต่อกันนะ เดอะซันที่ขึ้นมานะ อาจารย์ว่าสุดท้ายมันมีทางเลือกมันมีทางออกอะไรบางอย่างนะคะ ที่เหมือนกับว่า มันมีการปรับจูนให้เข้ากันได้นะคะ อาจจะเหมือนกับ เอ่อ อะไรบางอย่างนะคะ ที่อาจจะเหมือนกับ เราเฝ้าเอาใจเขานะคะ ดูสิ สี่ถ้วยอะ แต่เขาก็ไม่พูดไม่บอกนะคะ ชอบอะไรก็ไม่บอก ไม่ชอบอะไรก็ไม่บอกนะคะ กลุ่มรู้สึกมึน <laughs> มึนตึ๊บเหลือเกินนะคะ เพราะนั้นอะไรที่ไม่พูดต้องพูดต้องคุยกันแล้วนะคะ The Sun นะคะ ต้องไม่มีความลับ ต้องไม่มีความลับ ต้องไม่ปิดบังกันนะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ หรือเคลียร์ปัญหาความสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย มันมีความชัดเจนและมีความก้าวด้วยกันต่อไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ สุดท้าย The Sun ที่เข้ามานะ จะรู้สึกว่า หลายๆคู่ที่อาจจะมีปัญหาเช่น เอ่อ สมมติคุณเป็นคนโสดแล้วเขาเข้ามาอาจจะยังท่าทีไม่ชัดเจนนะคะ แซวกันไปแซวกันมาจะจีบจริงไหม <laughs> ต้องตกลงกันนะ เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าจะ เอ่อ ลองคบลองคุยกันนะคะ แบบจริงจังมากๆ The Sun นะจริงจังถึงแบบอยากมี คอมมิตเมนต์ร่วมกันนะคะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ดีนะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่อาจจะโสดหรือเพิ่งเริ่มคบกัน หรือว่าเคลียร์ประเด็นที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะจะรู้สึกว่า เรื่องของความลับเรื่องของอะไรบางอย่างเนี่ยมันต้องไม่มีต่อกันแล้วนะคะ แล้วก็อะไรที่เป็นความรู้สึกลึกๆนะคะ ต้องพูดต้องบอกออกมานะคะ จะได้เข้าใจกัน จะได้ไม่แบบ เนี่ยมึนงงหลงทางเดาไปเองว่าชอบอันนี้นะคะ สมมุติว่าเราคิดว่าเขาอาจจะชอบอาหาร เมนูนี้เราซื้อมาอ้าวไม่ชอบอ้าวแล้วไหนวันนั้นกินได้ <laughs> นะคะ ทำไมเป็นพลังงานที่ที่มันไม่เคลียร์อะไรบางอย่าง แล้วมันต้องเคลียร์ให้ได้นะคะ คนรักของคุณเนี่ย The Emperor นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ บ้างานมากๆนะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องงานนะคะ เป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาตินะคะ อาจจะเหมือนกับชอบให้เราเอาใจ แต่ก็ไม่บอกว่าให้เอาใจแบบไหนก็ได้นะคะ เนี่ย Emperor แล้วก็สี่ถ้วยนะคะ อืม แล้วบางทีมันเดาใจยากมากนะคะ ทำให้กลุ่มอาจจะรู้สึกว่า มึนงงจะเอายังไงดีนะคะ <laughs> เหมือนเราก็ทำตัวไม่ถูกนะ ทำตัวลำบากนะคะ เพราะนั้นอาจจะต้องมีการ เอ่อ ทำความตกลง ทำข้อตกลงอะไรกันบางอย่าง เพื่อทำให้ความรักเนี่ย มันเข้าใจกัน มันชัดเจนขึ้น มันอยู่ด้วยกันแล้วแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาของเดือนมกราคมนี้นะคะ ขอดูบทสรุปความรักนะคะ ของชาวกุมซิว่าจะเป็นยังไง หกไม้เท้าค่ะ Justice นะคะ มีไพ่ของ High Priestess ค่ะ เก้าเหรียญค่ะ แล้วก็ราชินีไม้เท้านะคะ เป็นพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โอ้ พลังงานของกุมนะ จะรู้สึกว่าในท้ายที่สุดในปัญหาในประเด็นอะไรต่างๆเนี่ย มันมีการเคลียร์กันได้นะคะ หรือใครที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย เขาจะชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ Justice เอ่อ Justice แล้วก็หกไม้เท้านะคะ หรือบางคนตอนนี้กำลังจะสมหวังในเรื่องของการขอวีซ่าคู่หมั้น วีซ่าแต่งงานนะคะ กรีนการ์ดอะไรบางอย่างนะคะ ที่เขาเหมือนกับ เอ่อ ทำให้เราช่วยเหลือเรานะคะ แล้วตอนนี้มีความคืบหน้าหรือกำลังจะได้ใบแล้ว มีความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นมานะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ อะไรที่เหมือนกับ อาจจะคิด น้อยอกน้อยใจนะคะ เขาจะเข้าใจแล้วเขาก็คือเหมือนกับว่า อยากทำให้เรามีความสุขนะคะ บางคู่นะคะ อยากเปย์เรานะคะ หรือคุณจะอาจจะได้โชคลาภจากคนรักก็ได้นะคะ เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็ราชินีไม้เท้า บางคนอาจจะได้โชคลาภจากคนรัก เขาอาจจะเหมือนกับว่าออกทุนให้คุณในการทำธุรกิจเล็กๆอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ หรือเป็นลักษณะของ การช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ หรือการช่วยเหลือในเรื่องของหน้าที่การงานธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณจะได้รับการ support จากคนรักของคุณในช่วงเวลาของเดือนมกราคมนี้ด้วยนะคะ อืม พลังงานของชาว ชาวกุมเองอาจารย์รู้สึกว่าท้ายที่สุดอะ จาก ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบมีความขี้งอนน่ะนะคะ แต่เหมือนกับพอมันคุยกันด้วยเหตุและผลน่ะ คือ มันดูเหมือนกับเป็นเป็นความรักความรักที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ จบด้วยไพ่ของราชินีไม้เท้าแล้วก็เก้าเหรียญนะคะ หรือเป็นลักษณะของตกลงกันได้ในเรื่องราวของการใช้จ่าย การใช้เงิน การช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของรายจ่ายในครอบครัวนะคะ ตกลงกันได้ลงตัวนะคะ เข้าใจมากขึ้นแล้วก็แฮปปี้มีความสุขกับช่วงเวลานี้มากขึ้นนะคะ สำหรับความรักของ ชาวกุมภ์นะคะใครที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็มีโอกาสชัดเจนมากขึ้นนะคะ มีโอกาสสมหวังด้วยนะคะ Justice ขึ้นมาแล้วมีโอกาสได้ วีซ่าคู่หมั้นแต่งงานนะคะ ได้กรีนการ์ดนะคะ หรือบางคนอาจจะมีข่าวดีเรื่องการแต่งงานเข้ามานะคะ อาจจะได้แต่งเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ ในครึ่งปีแรกนี้ก็ได้นะคะ ชาวกุม เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพลังงานฝั่งของเขาตอนนี้เขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณบ้างนะคะ มีไพ่ของแฮงแมน เขารอเวลาอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ แฮงแมน สองเหรียญค่ะ มีไพ่ของราชินีไม้เท้าค่ะ แล้วก็เด็กถือดาบค่ะ เก้าถ้วยค่ะ เด็กถือดาบเป็นพลังงานชาวกุมหรือเปล่าอ่า แล้วก็หรือชาวธาตุลมด้วยกันนะคะ กุมมิถุนตุลนะคะ ราชินีไม้เท้า เมษสิงห์ธนู มีไพ่ของ Tower นะคะ สามถ้วยค่ะ สามเหรียญนะคะ แปดเหรียญค่ะ แล้วก็ Strength นะคะ มีพลังงานชาวสิงห์ขึ้นมาด้วย เอ่อ สำหรับเรื่องราวตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าในฝั่งของเขาเนี่ย แต่ตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันได้นะคะ ในฝั่งของเขาเหมือนเขารอ รอเคลียร์อะไรบางอย่างนะคะ ที่อาจจะเป็นปัญหาที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขา หรือว่าฝั่งของเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาต้องเคลียร์ให้จบหรือเปล่า Tower ที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดในความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วเขาติดอยู่กับความรักที่มีปัญหาที่มัน toxic อยู่นะคะ ในช่วงเวลาของเดือนมกราคมเนี้ยจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องลุกขึ้นมาสู้กับปัญหาตรงนั้นนะคะ เพื่อจบกับปัญหาตรงนั้นให้ได้นะคะ เพราะว่าเขารอที่จะสามถ้วยอะนะคะ รอที่จะมามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณนะคะ สามถ้วยสามเหรียญนะคะ หรือเคลียร์ปัญหาทุกอย่างนะคะ ที่มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันชัดเจนไม่ได้ออกไปนะคะ เพื่อทำให้เขาได้มีชีวิตใหม่เป็นความรักครั้งใหม่ระหว่างคุณกับเขาที่เข้ามาก็ได้นะคะ แล้วเขาจะเดินหน้าทำจนสำเร็จด้วยนะคะ อาจจะจบกับความสัมพันธ์กับคนเก่าที่เขาติดขัดอยู่ แล้วก็สามเหรียญสามถ้วยมาทำธุรกิจร่วมกันกับชาวกุมภ์ก็ได้นะคะ อืม เป็นเดือนที่เขาน่าจะทำสำเร็จนะคะเนี่ยจบด้วยไพ่ของสเตรนนะคะ สำเร็จตามคำสัญญาแน่นอนนะคะ ชาวกุมภ์ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาเป็น เอ่อ อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีคู่นะคะ มีคู่อาจจะเหมือนกับคุณกับเขาอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่าง ข้อพิพาทอะไรบางอย่างนะคะ ที่เหมือนกับว่า มีเรื่องไม่พอใจกัน แล้วต้องคุยต้องเคลียร์นะคะ อาจจะเหมือนกับ มันจ้องจะหึ่มหึ่มกัน <laughs> นะคะ แต่สุดท้ายนะคะ หันหน้ามาคุยกัน หันหน้ามาเคลียร์กันนะคะ เพราะว่า มันมีทางเลือกอะไรบางอย่างนะคะ มันมีทางเลือกทางออกอะไรบางอย่างในปัญหาตรงเนี้ยนะคะ ซึ่งคุณก็คือเหมือนกับเด็กถือดาบ คุณก็อาจจะมีอีโก้อะไรบางอย่างมองในมุมของคุณนะคะ ตัวเขาก็อาจจะเหมือนกับว่า พูดคุยเปิดประเด็นใน ประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะคะ ใช้เหตุผลอะไรแบบมากเกินไป แต่ไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณก็ได้นะคะ ชาวกุมนะคะ จนมันต้องมีการเคลียร์ชัด <laughs> จัดเต็มนะคะ แต่สุดท้ายสามถ้วยนะคะ คุณกับเขาจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ กับปัญหาที่เกิดมาในครั้งนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเหมือนกับมีแนวทาง มีข้อตกลงอะไรบางอย่างที่ดีร่วมกันนะคะ เพราะว่าคุณสองคนเนี่ย แปดเหรียญแล้วก็สเตนนะคะ มีความผูกพันกันมากๆนะคะ หรือบางคนก็เป็นคู่ที่อาจจะทำงานทำธุรกิจอะไรบางอย่างร่วมกันอยู่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เอ่อ มีความใกล้ชิดนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ มีความเก่งด้วยกันทั้งคู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามัวแต่แบบเอาเก่งกับเก่ง เอาอีโก้มาใส่กันเนี่ย ปัญหามันก็จะตกลงกันไม่ได้นะคะ เพราะนั้นมันก็เหมือนกับว่าต้องมีการอารมณ์อร่วยกันมากขึ้นนะคะ จนตกลงกันได้ในที่สุดนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เออ เหมือนกับพลังงานของเขาเนี่ย เขาก็ เขาก็อ่อนลงมามากนะคะ เขาก็พร้อมที่จะเข้าใจคุณมากขึ้นด้วยนะ ในช่วงเวลาของเดือนมกราคมนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งของคุณบ้างนะคะ ฝั่งของชาวกุมจะเป็นยังไงขอดูต่อนะ มีไพ่ของเจ็ดเหรียญค่ะ มีไพ่แฮงแมนนะคะ มีไพ่ของห้าดาบค่ะ Justice นะคะ โอ้มันมีไพ่แฮงแมนสองใบ อาจารย์ก็เพิ่งเปิดแฮงแมนไปนะคะ อันนี้คุณก็ได้แฮงแมนมาอีก <laughs> มันเป็นไพ่ชุดพิเศษนะคะ ดูสิ แฮงแมนสองใบ แล้วเปิดได้ทั้งสองใบ ทั้งฝั่งคุณทั้งฝั่งเขาเลยนะคะ แล้วแถมใน เอ่อ ในไพ่เมื่อกี้ ในไพ่พื้นดวงก็มีอยู่ใช่ไหม นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ เอ่อ เจ็ดเหรียญ แฮงแมน ห้าดาบ Justice นะคะ แล้วก็มีไพ่ของ The Fool ค่ะ สิบดาบค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ อัศวินเหรียญค่ะ มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้า แล้วก็ The Empress นะคะ โอเค ไพ่ขึ้นมาถือว่าสวยเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ พลังงานของชาวกุมนะคะ ถ้าเกิดว่าความรักครั้งนี้คุณรอคอยความชัดเจนอยู่นะคะ แน่นอนว่าคุณจะสิ้นสุดการรอคอยนะคะ Hangman กับ Death นะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะกลับมาดีขึ้นนะคะ ในปัญหาอุปสรรคอะไรที่คุณเหมือนกับทนสู้ทนฝ่าฟันมาตลอดระหว่างคุณกับคนรักของคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้เห็นไหม เขาจะกลับมาเอาใจคุณมากขึ้นนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคู่รักต่างวัยนะ แต่มีความเข้าอกเข้าใจกันมากๆก็ได้นะคะ แล้วท้ายที่สุดนะคะ ดูสิ เขาก็ให้คุณเป็น Empress ของเขานะคะ เป็นคนที่เขาพร้อมที่จะมั่นหมายแต่งงานด้วยนะคะ Justice นะคะ หรือช่วยคุณในเรื่องของวีซ่าคู่มั่นนะคะ วีซ่าแต่งงานกรีนการ์ดอะไรบางอย่างจริงๆนะคะ ชาวกุมนะคะ หรือถ้าเกิดเขาเคลียร์ปัญหากับ คุณรอคอยให้เขาเคลียร์ปัญหาคนรักของเขานะ The Fool เขาก็จะโสดแล้วนะคะ เขาก็จะเคลียร์ได้ทุกอย่างจบสิ้นนะคะ คุ้มค่าที่คุณรอคอยมากๆนะคะ ชาวกุมนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ ปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะไม่เข้าใจกันมานานแล้วนะคะ คิดกันไปเอง ต่างคนต่างคิดกันไปเองนะคะ ในช่วงเวลานี้จะได้มาเปิดใจพูดคุยกันนะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกอ่าเคลียร์แล้วนะคะ ปัญหาที่ติดค้างในใจนะ The Fool นะคะ รู้สึกว่าโล่งและเข้าใจเขามากขึ้นแล้ว เขาก็เข้าใจคุณมากขึ้นแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นความรู้สึกดีๆอะไรหลายๆอย่างระหว่างคุณกับเขานะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ใส่ใจกันมากขึ้นนะคะ อืม มีเวลาตื่นเช้ามาพูดคุยดื่มกาแฟด้วยกันแฮปปี้มีความสุขมากขึ้นนะคะ หรือคุยกันเรื่องลูกตกลงกันได้นะคะ บางคู่เนี่ยมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เรื่องการวางแผนอนาคตให้ลูกหรืออะไรบางอย่างเนี่ยทะเลาะกันเพราะเรื่องลูกก็มีนะคะสำหรับบางคู่นะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะ The Empress นะคะ ก็อาจจะให้สิทธิ์คุณนะคะในการจัดการกับอะไรบางเรื่องนะคะ ส่วนเขาก็จะแบ่งหน้าที่ไปจัดการกับอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือต่างฝ่ายต่างก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ แบ่งหน้าที่กันก็ได้จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันอีกนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วนะคะ โดยเฉพาะคู่ที่อาจจะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องลูกเรื่องอะไรนะคะ จะมีการเคลียร์แล้วก็จัดการปัญหาต่างๆไปได้นะคะอาจารย์ว่า ชาวกุมภ์ที่มีคู่เนี่ยคุณกำลังเติบโตมากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ เหมือนกับ เริ่มเข้าใจมุมมองของความรัก ในอีกรูปแบบหนึ่งอะนะคะ เนี่ย Smile at Life มีความอดทนนะคะ ในการที่จะใช้ชีวิตคู่ที่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็จะเป็นส่วนที่เสริมทำให้ความรักของคุณเนี่ยผูกพันมั่นคงต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ชาวกุมภ์นะคะทำถูกต้องแล้วนะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Super Thanks ในเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ